The future is now อนาคตที่ดี เริ่มวันนี้ที่กันตังพิทยากร
ผลงานและความดี สมศักดิ์ศรีรางวัลพระราชทาน
โรงเรียนกันตังพิทยากร เป็นโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาตรังกระบี่ ตั้งอยู่ตำบลกันตัง อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก เปิดสอนครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก มีเนื้อที่ทั้งหมด สามสิบเจ็ด ไร่ หนึ่ง งาน ยี่สิบห้า ตารางวา ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียน หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสอง คน
โรงเรียนกันตังพิทยากร เรามุ่งมั่นจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ มุ่งเน้นการสร้างประสบการณ์ เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะ มีองค์ความรู้ เพื่อต่อยอดสู่การศึกษาในระดับที่สูงขึ้น
จัดการเรียนรู้ด้วยหลักสูตรที่ได้มาตรฐาน จัดโครงการฝึกประสบการณ์อาชีพตามที่นักเรียนสนใจ เพื่อให้พวกเขาได้ค้นพบตัวเอง เลือกเรียนที่ชอบเพื่ออาชีพที่ใช่
นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ผ่านกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่หลากหลาย สนุก สร้างสรรค์ ปลูกฝังคุณธรรม และการมีจิตสาธารณะ
เพราะโรงเรียนกันตังพิทยากรของเรามีหลักสูตรการเรียนการสอนที่หลากหลาย ไปดูกันเลย ใครที่หลงใหลในวิทยาศาสตร์ รักในงานสายสุขภาพ นี่เลยค่ะ หลักสูตรเตรียมแพทย์พยาบาล เป็นห้องที่เน้นการเรียนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์อย่างเข้มข้น เน้นการปฏิบัติทางการแพทย์ที่เสมือนจริง ห้องเรียนนี้ช่วยเตรียมความพร้อมไปสู่การเรียนในระดับอุดมศึกษา คณะแพทยศาสตร์ พยาบาลศาสตร์ และสาขาอื่น ๆ ที่เกี่ยวกับสุขภาพอีกด้วยค่ะ
เขียนแบบต้องใช้ไม้ฉาก แต่ถ้าคิดถึงมากต้องใช้ใจ
สำหรับใครที่ชอบเขียนแบบและชื่นชอบในอาชีพวิศวกร สถาปนิก พาณิชย์นาวี การจัดการโลจิสติกส์ ห้องเรียนหลักสูตรเตรียมวิศวะสถาปัตย์นี้ก็เหมาะกับคุณ
ถ้าเขียนโปรแกรมอาจจะเจอบั๊ก แต่ถ้าเขียนคำว่ารักอาจจะเจอเรา
ใครที่เป็นสายอิเล็กทรอนิกส์ ชอบทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ชอบเขียนโปรแกรม ตัดต่อคลิปวิดีโอ คอมพิวเตอร์กราฟิก หรือชอบออกแบบหุ่นยนต์ เราก็มีห้องเรียน หลักสูตรเตรียมวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ รอคุณอยู่
น่ารักแสนดีมีเวลาให้ ตอบแชทลูกค้าไว ตอบหวานใจไวเหมือนกัน
ใครที่ชอบคิดคำนวณ ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเลข มีความถนัดด้านภาษา ชอบเดินทางและการท่องเที่ยว อยากเป็นเจ้าของธุรกิจ หลักสูตรบริหารธุรกิจการท่องเที่ยว จะทำให้คุณได้เรียนรู้และได้ทดลองปฏิบัติจริง
รักไม่ใช่หน้าที่ตามบทบัญญัติ แต่มันคือการปฏิบัติตามความเข้าใจ
ใครสนใจด้านกฎหมาย การเมืองการปกครอง อยากเป็นนักกฎหมาย ทนายความ นายอำเภอ ตำรวจ ทหาร หรือรับราชการท้องถิ่น พลาดไม่ได้กับหลักสูตรเตรียมนิติรัฐศาสตร์
อ่านข่าวยังพอไหว
อยากอ่านใจเธอได้ ทำไงดี
สำหรับใครที่มีความชอบด้านการพูด การสื่อสาร อยากที่จะเป็นนักข่าว บรรณาธิการนิตยสาร หนังสือพิมพ์ คอลัมนิสต์ ช่างภาพ นักเขียน ผู้กำกับ นักโฆษณา นักประชาสัมพันธ์ หรือแม้แต่นักการตลาด หลักสูตรเตรียมนิเทศอักษรก็เหมาะกับคุณ
เตะบอลเพราะว่ารักกีฬา แอดไลน์ไปหาเพราะว่ารักนะ
ใครที่ชอบกีฬาและรักสุขภาพ อยากจะเป็นนักกีฬา โค้ชนักกีฬา เทรนเนอร์ฟิตเนส ครูพละ หรืออาชีพอื่น ๆ ที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การกีฬา เชิญทางนี้เลยค่ะ หลักสูตรเตรียมวิทยาศาสตร์การกีฬา คุณจะได้เรียนภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติที่ไม่เหมือนกับใคร รับรองว่าเจ๋งแน่นอน
จีบคว่ำจีบหงาย จีบได้แม่ไม่ว่า
ใครที่มีความสามารถพิเศษ มีพรสวรรค์ด้านศิลปะ นาฏศิลป์ การดนตรี การขับร้อง หลักสูตรเตรียมศิลปกรรมเป็นอีกหนึ่งทางเลือก ที่จะพร้อมสนับสนุนคุณให้ได้ทำกิจกรรมบนเวทีที่หลากหลาย การันตีด้วยรางวัลที่มากมายแบบนี้ เส้นทางสู่อาชีพในฝันก็อยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้วค่ะ กันตังพิทยากร ไม่ใช่แค่ทำให้เราเป็นคนเก่งและดีเท่านั้น แต่ยังเติมเต็มให้เราเป็นคนที่สมบูรณ์ เตรียมพร้อมสู่การเผชิญโลก มุ่งหน้าสู่ความสำเร็จดั่งตั้งใจ
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเราสิคะ
แล้วเจอกันค่ะ